ไพวรินทร์ ขาวงาม เจ้าของผลงานหนังสือรวมบทกวีม้าก้านกล้วย รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เดิมชื่อไพรัตน์ เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เติบโตและเก็บเกี่ยวอาหารทางจิตวิญญาณจากธรรมชาติชนบท ปรากฏเป็นลีลาอ่อนหวานชวนเคลิ้มฝัน และลึกซึ้งตรึงใจ ผ่านผลงานสู่สายตาประชาชนมากมาย เช่น ลำนำวเนจร ที่ใดมีรักที่นั่นมีรัก รวมทั้งมีผลงานประพันธ์เพลงที่ทุกคนคุ้นเคย อาทิ ทิ้งฉันไว้ที่ปลายขอบฟ้า ไหมแท้ที่แม่ทอ นอกจากนี้ ไพวรินทร์ ขาวงาม ยังได้รับรางวัลเป็นเกียรติประวัติอีกมากมาย ทั้งรางวัลศิลปาธร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลศิลปินมรดกอีสาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือซีไรต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่ทำให้ชื่อของไพวรินทร์เป็นที่รู้จักจนถึงทุกวันนี้ เรวัต พันธุ์พิพัฒน์ เจ้าของผลงานรวมบทกวีนิพนธ์ แม่น้ำรำลึก รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภูมิลำเนาเป็นชาวสุพรรณบุรี ที่ฝากผลงานอันทรงคุณค่าไว้มากมาย อาทิ นวนิยายร้อยกรองในร้อยแก้วเรื่อง แมวผู้มองเห็นกำแพงเป็นสะพาน ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมบทกวีแม่น้ำเดียวกัน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เซเว่นบุ๊คอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และล่าสุดรวมเรื่องสั้น ในในใน ยังได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดหนังสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการ เรวัต พันธุ์พิพัฒน์ ยังได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินรางวัลศิลปาธร สาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วย อังคาร จันทาทิพย์ เจ้าของผลงานหนังสือรวมกวีนิพนธ์ หัวใจห้องที่ห้า รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภูมิลำเนาเป็นชาวมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เริ่มเขียนบทกวีตั้งแต่เรียนชั้นมัธยม สะสมความชอบและสร้างสรรค์ผลงานกวีนิพนธ์หลายเล่ม ไม่ว่าจะเป็น วิมานลงแดง ซึ่งได้รับรางวัลสัปดาห์หนังสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หนทางและที่พักพิง รับรางวัลสัปดาห์หนังสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และล่าสุด บทกวี บ้านไม่มีใครอยู่ ได้รับรางวัลนิพนธ์ยอดเยี่ยมนายอินอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในวันภาษาไทยปีที่แล้ว โปรแกรมวิชาภาษาไทยได้รับเกียรติจากกวีอังคาร จันทาทิพย์ มาร่วมเสวนาในหัวข้อ เปิดประตูหัวใจห้องที่ห้ากับกวีซีไรต์ ซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี และในปีนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากกวีซีไรต์ทั้งสามท่าน กวีไพวรินทร์ขาวงาม กวีเรวัต พันพิพัฒน์ และกวีอังคาร จันทาทิพย์ มาร่วมเสวนาในหัวข้อ ภาษากับการสร้างงานกวีนิพนธ์